สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญพระพุทธ ของเมืองระยองกันนะครับ เป็นเหรียญเก่า ออกที่วัดหนองกระบอก เมื่อปี สองพันห้าร้อยเจ็ด งานผูกพัทธสีมา วัดหนองกระบอก อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง พศสองพันห้าร้อยเจ็ด เหรียญรุ่นนี้ในพิธี มีรูปถ่ายด้วยนะครับ รูปถ่ายจะมีหลวงปู่ทิม วัดระหารไร่ หลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่ง แล้วก็หลวงพ่อชื่นวัดมับขานะครับ ร่วมพิธีด้วย ซึ่งน้อยวัดนะครับที่จะมีหลวงรูปถ่ายหลวงปู่ทิมในงานในงานพุทธาภิเษก ซึ่งเท่าที่เห็นก็จะมีอยู่ สี่วัดนะครับ มีวัดหนองกระบอก วัดป่าประดู่ วัดไผ่ล้อม แล้วก็วัดโพธิสัมพันธ์นะครับของชลบุรี ส่วนส่วนวัดอื่น มีแต่ชื่อนะครับไม่มีรูปหลวงปู่ในพิธี เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญพระพุทธชินราช ศิลปะสวยงาม เท่าที่เห็นมีเนื้อเดียวนะครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทอง กระไหลทอง แบบนี้ มีการสร้างมาตั้งแต่ก่อน สองพันห้าร้อย แล้วนะครับ มีสร้างตั้งแต่ก่อน สองพันห้าร้อย เป็นกระไหลทองแบบเดียวกันนะครับ เป็นกระไหลทองที่สีสีสุกมากนะครับ ส่วนของปลอมสีจะออกส้มๆ ไม่เหมือนนี้นะครับ กระไหลนี้เป็น ตัวดูได้ด้วยนะครับว่า ของแท้เป็นยังไงถ้า เพื่อนๆมีความชำนาญในการดูกระไหล ก็จะพอดูเหรียญ เหรียญเก่าที่เป็นกระไหลลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของพิมพ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้ค่อนข้างเล่นง่ายนะครับ ค่อนข้างเล่นง่าย เพราะรายละเอียดค่อนข้างมากนะครับ รายละเอียดค่อนข้างมาก เห็นไหมครับ ต้องจดจำรายละเอียดนะครับ ความคมของเหรียญ ของปลอมส่วนใหญ่เขา จะถอดพิมพ์นะครับ เขาจะถอดพิมพ์ ฉะนั้นเรื่องความคม ความตึงผิวเนี่ยเขาจะทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมฮะ เหรียญวัดหนองกระบอกตามองค์พระ จะมีร่องรอยการแกะบล็อก ซึ่งเป็นธรรมชาติ พระเกศนะครับต้องเป็นเม็ดเม็ดเม็ดไม่ล้มนะครับเป็นเม็ดเม็ด เป็นเม็ดเม็ดนะครับ ของปลอมเขาจะถอดนะครับอย่างนั้นตำหนิเขาจะเหมือนกับพระแท้หมดเลย แต่รายละเอียดพวกนี้เขาทำไม่ได้นะครับความคมนะครับ โดยเฉพาะเส้นที่ใต้ฐานเห็นไหมฮะ เส้นที่ใต้ฐานบริเวณนี้นะครับ จะต้องคมๆนะครับ ต้องคมๆนะครับ นะฮะมีเส้น วิ่ง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะรายละเอียดความคมนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีเสี้ยนเต็มเลยนะครับรุ่นนี้ ด้านหลังจะมีเสี้ยนเต็มเลยนะครับเสี้ยนคมๆเป็นสายฝนนะครับ เกิดจากการแกะบล็อกเกาบล็อกครับ แต่ของวัดนี้ค่อนข้างคมนะครับวัดหนองกระบอกครับคมมากๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะเส้นคมมากๆเลยนะครับ ตัวหนังสือ จะมีลักษณะเป็นชั้นนะครับเป็นคมๆมีนูนๆและมีติ่ง บริเวณตัวหนังสือนะครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับตัวหนังสือต้องคมนะครับ มีร่องรอยเส้นขนแมว รอยกรอบตัวหนังสือนะครับในการแกะบล็อก คมๆแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ เป็นเหรียญที่เล่นง่ายครับคมนะครับ เส้นขนแมว คมมากนะครับพระรุ่นนี้ ถ้าเหรียญสึกก็ดูตามซอกนะครับดูตามซอกยันแบบนี้นะครับในซอกยันแบบนี้ ส่วนมากเส้นขนแมวก็จะยังอยู่นะครับ หน้าตาของท่านนะครับ เห็นไหมครับ เป็นผ้าที่ค่อนข้างเล่นง่ายครับดูง่ายนะครับ เป็นผ้าเล่นง่ายดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับเส้นขนแมว ต้องคมแบบนี้นะครับ ต้องคมๆนะครับ คมๆครับแค่นั้นเองครับ พิจารณาง่ายดูไม่ดูไม่ยากครับเหรียญวัด หนองกระบอกนะครับ รุ่นนี้หลวงปู่ทิมหลวงพ่อทาบหลวงพ่อชื่นปลุกเสกนะครับ เป็นเหรียญเก่าหายากน่าใช้อีกรุ่นของพระเมืองระยองครับ สวัสดีครับ